สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะห่างหายจากการเมาส์มอยเรื่องชาวบ้านกันมานาน ไหนก็อืมนะเออนะก็คือคลิปนี้ก็จะมา เมาส์มอยเกี่ยวกับสายฝอนะเมาส์มอยเรื่องชาวบ้านกันนะคะเพื่อนๆขานะหรือว่าจะมาให้กำลังใจหรือว่าจะมาให้คำแนะนำหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพื่อนๆขาไหนก็เอามาจากเพจเพจหนึ่งนะเกี่ยวกับสายฝอนะครับเพื่อนๆขานะโดยโดยรวมโดยสรุปก็คือประมาณว่าคบกับฝอนะแต่ว่าคือคบกันไม่นานนะคือแบบว่าด้วยด้วยระยะเวลาและก็และก็ระยะทางมันห่างกันก็เลยทำให้แบบว่านะก็เลยทำให้แบบว่าต้องแบบว่านะห่างหายกันไปนู่นนี่นั่นนะเดี๋ยวก่อนอื่นนายก็ต้อง ขออนุญาตเจ้าของโพสต์ก่อนนะคะนำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับฟังแล้วก็พูดคุยกันนะครับเพื่อนขา นายก็จะอ่านก่อนเหมือนเดิมนะครับเพื่อนขาเนาะนายก็เอามาจากเพจเพจหนึ่งนะคะมาดามสายฝอนู่นนี่นั่นนะ ก็คือสวัสดีค่ะทุกคนอืมอ่าเราจะขอคำปรึกษาค่ะก็คืออ่าอ่าผู้โพสต์จะแทนอ่าตัวเองว่าเรานะเรากำลังคบกับฝอเยอรมนีเราออกเดทกับเขาเมื่อวันเมื่อวันที่สิบสองกุมภาพันธ์และเราอยู่ด้วยกัน แค่สามวันเนาะสามวันและเขาก็ได้บินกลับไปนะก็คืออ่าเขาเนี่ยขอเราเป็นแฟนตั้งแต่แรกที่ได้เจอกันเจอปุ๊บขอเป็นแฟนปั๊บอืม นะครับเพื่อนๆขาเนาะเขาบอกว่าเขาชอบเรามากเออเดี๋ยวเขามาบอกคันปากนะ หลังจากเขาบินกลับไปเนี่ยคือเราสัญญาว่าจะโทรหากันทุกวัน แต่ถ้าวันไหนโทรไม่ได้ก็ก็แค่บอกนะแค่บอกฉันนะช่วงเวลาที่ผ่านมาคือเขาก็โทรโทรหาทุกวันนะบอกรักทุกวันเสมอต้นเสมอปลายมาตลอดเนาะวางแผนอนาคตเพื่อเราเนาะ แนะนำให้ฉันรู้จักกับเพื่อนรักของเขาทุกอย่างผ่านมาคือมันดีมากเพื่อนๆขานะเขาดูคลั่งรัก คลั่งคลั่งรักมากเลยนะครับและคือที่สำคัญคือเขาเนี่ยเพิ่งเลิกกับแฟนเก่าไปอ่ะมาได้อ่าหกเดือนนะครับเพื่อนขาก่อนที่จะมาเจอกับอ่าผู้หญิงคนนี้เนาะ แต่ <coughs> แต่ แต่คือช่วงหลังๆปลายเดือนมีนานะปลายเดือนมีนาก็คือประมาณว่าเออสวิตวีดวิวคือประมาณหนึ่งเดือนนั่นเองนะเพื่อนขานะประมาณปลายเดือนมีนาคือเขาบอกว่า งานเขาเยอะนะงานเขาเยอะมากกว่าเดิมไม่สามารถจะแบ่งเวลาให้กับฉันเหมือนเมื่อก่อนได้เนาะ อ่าอืมก็เลยแบบว่าเออ ผู้โพสต์คือเข้าใจว่างานเยอะนะแต่คือคนน่ะมีน้อยนะแต่คนรักกันมันต้องมีเวลาให้กันบ้างใช่ไหมเขาเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมนะจากที่เราส่งข้อความหาเขาทุกวันเนี่ยคือถ้าเขาตื่นมาเนี่ยเขาจะตอบทันทีนะแต่มาช่วงหลังๆเนี่ยก็คือแบบว่าเขาแทบจะไม่เปิดอ่านข้อความและใช้เวลาทั้งวันนะจนกว่าที่จะตอบกลับข้อความเนาะ ทั้งๆที่เขาก็ได้ออน WhatsApp แล้วก็ ไอ จี ตลอดเนาะทุกอย่างมันเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมืออย่างรวดเร็วมากฉันพยายามถามหาคำตอบเดี๋ยวจะตอบให้ฟังเนาะ แต่กลับทำให้เขาโมโหและต่อว่าว่าฉันคาดหวังเกินไปไม่เคารพเวลาของเขา ตอนนี้เขาไม่มีความสุขเขาขอเวลาสองอาทิตย์ในการตัดสินใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ตอนนี้ก็คืออันนี้คือโพสต์นี้น่าจะนานแล้ว ตอนนี้คือผ่านมาก็คือประมาณเจ็ดวันแล้วคือตอนนี้คือสาวเจ้าของโพสต์คือแบบว่าอ่าว้าวุ่นใจนั่นเองเนาะก็คือแบบว่าเนาะก็คือรอคำตอบนะรอคำตอบว่าฝ่ายชายจะทำอย่างไรนะ ทุกคนคือเราจะต้องอันนี้คือเป็นคำถามนะทุกคนเราจะต้องถอยออกจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ใช่ไหมเพราะเราพยายามยื้อเขาไว้และมันรู้สึกเจ็บกับการกระทำและคำพูดแรงๆของเขา เราจะพยายามต่อหรือถอยอันนี้คือฝ่ายชายเป็นคนตอบเนาะ อันนี้ก่อนอื่นคือไม่ได้ว่าก่อนอื่นก็คือขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของโพสต์ก่อนนะคะเจ้าของโพสต์ขานะอย่าโลกสวยอันนี้คืออันนี้คือไม่ได้ว่านะไม่ได้ว่าคือตามตามความคิดเห็นของนายความคิดเห็นของนายล้วนๆนะคือความคิดเห็นตามที่ได้อะได้อ่านมาเนี่ยคือ อืม อย่าโลกสวยนะอย่าโลกสวยเพราะว่าอะไรเพราะว่าผู้ชายนั้นบางทีนิสัยผู้ชายผู้ชายคือเออตอนที่มันมาเจอเรานะตอนที่เขามาเจอเราเนี่ยเออเขาก็จะแบบว่าเออนะ เออนะคือพอได้พอได้เจอพอได้ซี่กันเออมันก็รักนั่นแหละมันก็รักแบบว่าดูดดื่มแบบว่าหลงหลงมากหลงจนหัวปักหัวปั๊มแต่ด้วยที่ว่าระยะทางห่างกันแล้วก็เพิ่งอันนี้มันเป็นเพิ่งอ่าเพิ่งเจอกันนะเพิ่งเจอกันแค่สามวันมันจะแบบว่ามันก็มีนั่นแหละบางทีมันก็อาจจะมีบ้างมันอาจจะมีบางคนที่เออเจอกันครั้งแรกแล้วก็ไปเออสานสัมพันธ์ต่อแต่งงานมีลูกนู่นนี่นั่นก็มีนะแต่หลายกรณีที่ฝรั่งมาเนี่ยฝรั่งมาเจอสาวไทยเนี่ยแค่แค่สามวันมันมันยังสั้นเกินไปที่จะเรียนรู้ เขาเรียกอะไรเรียนรู้ด้วยกันเนี่ยมันสั้นเกินไปจริงๆนะเพื่อนๆจ๋าเนาะ แต่เพื่อนๆคิดเห็นยังไงว่าสามารถมาคุยได้แต่สำหรับไนท์นะไนท์คิดว่าอ่ามันอ่ะการันตีไม่ได้นะการันตีไม่ได้ว่าเขาจะจริงจังกับเรามากน้อยแค่ไหนเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีอ่ะ ตอนที่เราอยู่ด้วยกันโอเคฝรั่งมันเขาก็เออนะเขาก็แสดงว่าเออรักหลงตอนแรกๆคือทั้งหมดอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ารักแรกๆก็คือน้ำต้มผักยังว่าหวานนู่นนี่นั่นเหมือนอ่าคำโบราณที่เขาว่านะพอต่อไปต่อไปคือมันระยะเขาเรียกอะไรมันระยะห่างกันแล้วไงมันไม่ได้เจอกันแล้วไงบางทีอ่ะ อาจจะจริงก็ได้ที่เขาเออ มันอ่ะเขาอ่ะไม่มีเวลาเพราะว่าเขาทำงานนู่นนี่นั่นอาจจะส่วนหนึ่งนะ แต่นะอันนี้คือนายก็คือไม่อยากจะเปรียบเทียบคือเพราะว่าคือถ้าคนเรารักกันจริงมันต้องเหมือนที่เจ้าของโพสต์พูดคือถ้าคนเรารักกันจริงคือมันต้องเจียดเวลามาให้ใช่ไหมถึงจะงานเยอะงานมากคือก็เออคนเรามารักกันเอออาจจะมาตอบนู่นนี่นั่นนิดๆหน่อยๆเหมือนกันเนาะ แต่ก็คือ ให้กำลังใจเจ้าของโพสต์นะ คือ ถอยไหม ไม่ต้องรอค่ะ ถอยนะ ไม่ต้องรอนะ เพราะถ้าแบบนี้คือระยะห่างกันด้วย แล้วก็ผู้ชายแค่เจอกันครั้งเดียวด้วย คือ มีเยอะแยะมากมายที่จะแบบว่าเขาเรียกอะไร มโนภาพให้เราแบบว่าสวยหรูจะสร้างครอบครัวด้วยการคำพูดหวานๆเนี่ยเพื่อนๆขาบางทีก็มันอาจจะเป็นแค่ช่วงแรกๆนะ ช่วงแรกๆนะ แต่มันอาจจะปรับเปลี่ยนไปได้คือถ้าเขาเพราะเขาอยู่ประเทศของเขาเขาอาจจะเจอคนใหม่หรือว่าเขาอาจจะแชทกับคนอื่นก็เป็นไปได้เพื่อนๆค่ะเราไม่รู้เราไม่สามารถรู้ได้นะเพราะว่ามันระยะทางมันห่างกันเนาะ อ่ามันก็ไว้ใจกันยากเหมือนกันนะเพื่อนๆขานะบางทีเขาอาจจะแชทคนอื่นนะบางทีเขาอาจจะเจอคนเจออาจจะไปคืนดีกับแฟนเก่าหรือว่าเขาจะอาจจะเจอแฟนใหม่แล้วที่ประเทศของเขาหรือว่าเขาอาจจะแชทกับคนอื่นที่ประเทศไทยก็เป็นไปได้มันมันมีหลายทางมากมายเพื่อนๆค่ะเพราะว่ามันไม่ได้การันตีนะเพราะว่ามันแค่เจอแค่ครั้งเดียวเรายังรู้นิสัยใจคอกันได้ไม่มากนะอ่าคำพูดหวานๆมันไม่ได้การันตีว่าเขารักเราจริงนะเพื่อนๆขาเนาะ อันนี้มันก็แล้วแต่จากประสบการณ์ใช่ไหมจากประสบการณ์จริงก็คือนะคือทั้งเจอนะเออทั้งเจอ เออทั้งเจอแบบว่าปากหวานปากหวานเพราะว่าเออมาอยู่กับเราเออมันก็ปากหวานนั่นแหละพอเขากลับไปเออเขาอาจจะอืมนู่นนี่นั่นคือก็ห่างกันไปอ่าเขาเรียกอะไร one night only นะคือ holiday girlfriend นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะ อันนี้มันก็แล้วแต่นะแต่สำหรับเจ้าของโพสต์คือถอยได้นะถอยเพราะว่ามันช่วงเวลาเท่านี้เองอ่ะมันอ่ะไม่สามารถการันตีได้ว่าเขาจะมาจริงจังกับเรานะมันช่วงเวลาสั้นเกินไปนะบางคนคบกันเป็นปีสองปีก็ยังไปด้วยกันไม่ได้เลยนะอันนี้คือเจ้าของโพสต์น่าจะแบบว่าหวังมากเกินไปนั่นเองนะหาใหม่นะหาใหม่หาคนที่ อยู่ด้วยกันนานกว่านี้นะคบหาด้วยกันอันนี้คือแค่สองสามเดือนแล้วจะมาแบบใช้คำว่าแฟนกันเลยมันก็ กระทันหันเกินไปนะคะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้สามารถมาแชร์มามาแชร์ประสบการณ์มาแชร์คำพูดมาแชร์ให้คำแนะนำนู่นนี่นั่นได้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะไหนก็คือไม่ได้ว่าไม่ได้โลกสวยนะอย่าโลกสวยอย่าโลกสวยสายฝออย่าโลกสวยมากเกินไปนะเพราะว่าฝอมันก็เออนะมีเยอะแยะมากมายทั้งดีและไม่ดีนะครับเพื่อนๆค่ะคลิปนี้ก็เม้ามอยพอหอมปากหอมคอพอนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ